ปัญญาในการย่อแล้วกำหนดว่า รูปทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันไม่เที่ยง เพราะอาจว่าสิ้นไป เป็นทุกข์เพราะอาจว่าน่ากลัว เป็นอนัตตาเพราะอาจว่าหาแก่นสารไม่ได้ เป็นสัมมสนญาณ ปัญญาในการย่อแล้วกำหนดว่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จักษุละถึง ชราและมรณะ ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ไม่เที่ยง เพราะอาจว่าสิ้นไป เป็นทุกข์ เพราะอาจว่าน่ากลัว เป็นอนัตตา เพราะอาจว่าหาแก่นสารไม่ได้ เป็นสัมมสนญาณ ปัญญาในการย่อแล้วกำหนดว่า รูปทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไป เสื่อมไป คลายไป ดับไปเป็นธรรมดา เป็นสัมมสนญาณ ปัญญาในการย่อแล้วกำหนดว่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจักษุละถึง ชราและมรณะ ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไป คลายไปดับไปเป็นธรรมดา เป็นสัมมสนญาณ